ค่ะ สวัสดีค่ะพี่คะหนูเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะวันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์พี่เรื่องปัญหาปากท้องความเป็นอยู่ใน หมู่7บ้านมะกอกอะค่ะว่าแบบมีความเป็นอยู่ยังไงค่ะการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะหนูใช้ในการเรียนวิชาการคลังอะค่ะ ปัญหาปากท้องของพี่มีอะไรบ้างอะคะ
คือ ค่าน้ำมันมันสูงขึ้นมากค่ะแล้วก็ราคาของสูงขึ้นใช่
ค่ะอ๋อ แล้วคุณพี่พอมีแนวทางแก้ไขไหมคะ
แนวทางแก้ไข คือ ถ้าเป็นอาหารการกินพวกนี้เราพวกผักพวกปลาอะไรเงี้ยเออเรายังปลูกเองหาเองได้มันก็พอ
ค่ะ
แบบหากินได้ค่ะไม่ต้องไปตลาดเดินทางไกลก็น้ำมันก็แพงอีกอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณค่ะ